Nah, you don't know me. Lightning above and a fire below me. You cannot catch me, cannot hold me. You cannot stop much less.
มาช่วยเพื่อนทำไอซ์บัคเก็ตครับ รวบรวมเงินช่วยเหลือมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามลำเค็ญช่วยเหลือผู้ประสบภัย โรคอีโบลาที่อูกันดา
โบล่าไม่ใช่ล้าน
อีโบลาเหรออีโบลา
ล่า
สวัสดีครับ วันนี้พบกับจิมเล็ก EP 3นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะฮะ พอ
พอแล้วครับพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วครับ วันนี้นะครับ คุณก๊อตจะมาทำอะไรครับ
ไอบักเก็ตครับ
ครับ
จากกำนันโพสที่ท้าผมเมื่อวานนะครับ
กำนัน ครับทำซ่าทำซ่า
ทำซ่าไอลิงไอหำโพสนะครับ
ฮะท้าส่วนวิทย์ เออ
ไอหำโพสนะครับไอหำโพสนะครับ
เออ ก๊อตทำพี่โพสเขาทำไป40 บาท
เรียกว่าพี่ไม่ได้เรียกว่าไอพี่ไอหำพี่โพสครับ
ไอทำพี่โพสก๊อตเมื่อวานพี่โพสทำไป40 บาทก๊อตจะทำเท่าไหร่ทำบุญ
วันนี้ก็จะ41 บาทครับต้องมากกว่าเขาครับต้องมากกว่าเขา41
เออ
บาท
ขอเออ
ตบมือตบมือ
กำนันพจน์อะบริจาคแค่40 บาทมันได้ที่ไหนใช่ไหมเออเออ
ต้อง 41 บาทนะครับ
นะแล้วคุณจะท้าใครบ้าง
มา วันนี้ผมจะท้า3คนครับคนแรกเลยครับ ไอเฟรมครับ <laughs> คนที่2ครับอยู่อเมริกาครับ ชื่อพีครับพี่พีครับพี่พียูเรียพี่พียูโฟเรีย ไอลูกคุณหนึ่งครับไอลิงครับไอซีซ่าครับ
ไอ้ลิงไอ้ลิงแม่งเป็นญาติกับพี่พจน์ครับหน้าแม่งเหมือนลิง
หน้าเหมือนจริงเลย คนที่3ครับมุกครับ
เดี๋ยวขึ้นรูปหน้าพีอยู่เนี่ย
อยู่อเมริกาเหมือนกันครับคนที่3โอเคครับเดี๋ยวจะทำ
Nah, you don't know me. Lightning above and a fire below me. You cannot catch me, cannot hold me. You cannot stop, much less control me. When it rains, it pours.
แค่นี้แหละเสร็จแล้ว
กาก กาก
วันนี้ผมรู้สึกว่าผมร้อนมากเลยครับ
ร้อนใช่ไหมได้
ดูได้จากหน้าผากรับแสงอาทิตย์
ไม่ไหวแล้วครับผมร้อนมากผมกลับบ้านแล้วครับบ๊ายบายครับ โอเคครับผมขอขอบคุณ Qbambell ช่างกล้องนะครับถ่ายหน้าตัวเองหน่อย Qbambell ถ่ายหน้าตัวเองหน่อย
แต่หน้าตัวเองดิ
<laughs> ไม่
มันก็ไปเดี๋ยวขึ้นรูป Qbambell ขึ้นมานะ
แล้วก็ขอบคุณคนที่ให้ยืมถังน้ำครับร้าน37 น้ำร้าน
แล้วก็น้ำแข็งร้าน
น้ำแข็งร้านที่ขายไอติมอะครับ
ไอติม เออ
เย็นมากเลยครับชอบ
ครับผม
โอเค
ขอบคุณนะขอบคุณโรงเรียนนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่นะฮะ
ขอบคุณสถานที่
สนับสนุนขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยค่ะ
ไปวันนี้ลาไปก่อนวันนี้ลาไปก่อน
วันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ